สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับ วันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็น รุ่นเพชรกลับนะครับ ของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ สร้างปี 59 นะครับผม วัดจุฬามณีนะครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็น เนื้อมหาชนวนนะครับ สร้างจำนวน 4,000 เหรียญนะครับ เป็นที่ระลึกกฐินปี 59 นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ อันนี้เหรียญก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ จะมีสัญลักษณ์ของวัดจุฬามณีนะครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะครับ เหรียญนี้นะครับก็คือเป็นพิมพ์ ใบสาเกนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ เป็น เหรียญที่ทำมาเพื่อเป็นที่ระลึกกฐินปี 59 นะครับ พิธีมหาพุทธาภิเษกเนี่ยชัยมงคลอธิษฐานจิตเดี่ยวโดยหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ ภัทรจาโรนะครับ ณ วัดจุฬามณีนะครับ เมื่อ 18 ตุลาคมปี 59 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในเหรียญกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ สร้างจำนวน 4,000 เหรียญนะครับ ก็คือสร้าง น้อยมากๆนะครับ เรามาดูเหรียญใกล้ๆกันเลยนะครับ โดยรวมของเหรียญเนี่ยก็คือจะเป็น ผิวเรียบนะครับ ผิวเรียบแล้วก็ตึงนะครับ ดูลักษณะผิวเหรียญก่อนนะครับ ด้านในนะครับ แล้วก็ใบหน้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ ดวงตาที่ชัดนะครับ แล้วก็จมูก โด่งนะครับ จมูกโด่งแล้วก็โตนะครับ แบบนี้ ด้านบนก็จะเรียบเลย แล้วก็ ลวดลายนะครับ ชุดแต่งกายขององค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะมีความคมชัด มีความลึกนะครับ ชายแคงผิวนะครับ ก็ จะ ลวดลายจะชัดเจนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ตัวหนังสือท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีตอกโค้ด ทางด้านซ้ายนะครับ ตอกโค้ดเหลงแบบนี้ ลักษณะการตอกโค้ดของเหรียญจะไม่เหมือนกันนะครับ เหรียญแต่ละเนื้อจะตอกคนละที่กัน แต่ส่วนเนื้อมหาชนวนตัวนี้นะครับ ก็จะตอกด้าน ซ้ายตรงนี้นะครับ ด้านข้างเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นร่องลึกนะครับ ลวดลายของเหรียญนะครับ ก็จะมีแบบนี้ เป็นลาย นูนขึ้นมานะครับ และมีความลึกนะครับของผิว ของด้านข้างเหรียญนะครับ ก็จะมีความเงานะครับ มีลุ้งนิดๆด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ผิวจะเรียบเนียนนะครับแล้วก็ ลวดลายก็จะชัดเจนนะครับ ด้านบนก็จะชัด ทีนี้มาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ผิวด้านหลังเหรียญก็จะมีความเรียบเหมือนกันนะครับเหมือนกับด้านหน้านะครับ ผิวเรียบแล้วก็อักขระตัวหนังสือเนี่ยจะมีความชัดเจนนะครับลึก แล้วก็ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับฟอนต์ตัวหนังสือให้ทุกท่านจำไว้เลยนะครับว่าเป็นฟอนต์แบบนี้นะครับ จะออกลักษณะแบบ ตรงๆนะครับใหญ่ๆนิดนึงนะครับ รุ่นนี้มีเหรียญเก๊นะครับในตามท้องตลาดมีนะครับ ให้ทุกท่านระมัดระวังให้ดีนะครับ อักขระลายของเหรียญก็จะแบบนี้นะครับ ด้านบน ก็จะมีความเรียบ ความลึกของลวดลายนะครับแล้วก็ผิวก็จะมี เป็นเงาลุ้งนิดๆนะครับแล้วแต่เหรียญนะครับบางเหรียญก็อาจจะมีเงาลุ้งมากน้อยนะครับ แล้วก็การตอกโค้ดเหรียญนะครับก็จะเป็นการตอก ลึกลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวเลขนะครับก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับ ฟอนต์ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของวัดจุฬามณีนะครับ นี่นะครับสังเกตขอบเหรียญด้านล่างนะครับก็จะมี รอยนูนขึ้นมานะครับ ปกติถ้าเป็น เหรียญที่เก๊ก็จะไม่ค่อยมีรายละเอียดที่ชัดเจนแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือ รายละเอียดความคมชัดตามขอบตามอะไรเงี้ยก็จะชัดมากนะครับ การตัดขอบนะครับดูขอบคมตัดเนื่องจากเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีรอยหยักค่อนข้างเยอะนะครับการตัดขอบนี้มีความสำคัญมาก สำหรับรุ่นนี้นะครับ การตัดขอบก็คือจะมี ความคมชัดแล้วก็ตรงกันนะครับระหว่างขอบหน้ากับขอบหลังตัดตรงกันก็คือรอยเฉือนเนื้อ ทิ้งด้านข้างเนี่ยก็คือน้อยมากนะครับสำหรับรุ่นนี้หรือแทบจะไม่ค่อยมีเลยก็ว่าได้นะครับ เนี่ยเราลองดู การตัดขอบ ชัดเจนมากครับ ไม่มีรอยตะไบรอยอะไรเลยนะครับอันนี้คือแบบ คมมาก การตัดขอบเหรียญก็คือแม่พิมพ์นี้ ตัดแบบขาดเลย เนี่ยนะครับ ลักษณะโดยรวมของเหรียญก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ ใบหน้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ มีความดุดันนะครับ ให้ทุกท่านสังเกตดีๆนะครับเหรียญนี้ผมเคยเจอของปลอมมาแล้วนะครับ แต่ก็ยัง มีความห่างอยู่นะครับก็คือความละเอียดยังไม่ได้เท่านี้นะครับ เหรียญก็จะมีการนูนนะครับ ตรงองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เอียงเหรียญดูแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเงา เงาแบบนี้เลยเงาแล้วก็ผิวเรียบเนียนนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันอีกทีนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีความเงา เอียงดูได้ครับ เอียงแบบนี้ครับ เอียงเพื่อให้เราเห็น มิติอีกมิติหนึ่งก็คือความลึกของเหรียญแล้วก็ตัวอักษรที่นูนขึ้นมานะครับ เราจะได้เห็นความชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยจะมี ความหยาบของผิวนิดนึงนะครับ ก็คือเหมือนรังผึ้งนะครับ มีความหยาบ บนตัวหนังสือนะครับ จะมีความหยาบ เนี่ยนะครับ บนตัวหนังสือจะไม่เรียบนะครับ จะมีความหยาบ แต่ส่วนที่เรียบก็จะเป็นตัวผิวนะครับ นี่นะครับ โอเค สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่สร้างน้อยมากนะครับ ก็คือเป็นปี 59เนี่ย เหรียญที่ระลึกกฐินเนี่ย ก็คือเนื้อทองคำเนี่ยสร้างตามจองนะครับ แต่ส่วนเนื้อเงินลงยาเนี่ยสร้างเพียง 99 เหรียญนะครับ เนื้อเงินลงยาหน้าทองคำนะครับ สร้าง 99 เหรียญ ส่วนเนื้อเงินลงยาเนี่ยสร้าง 300 เหรียญ แล้วก็เนื้อเงินเนี่ยสร้าง 300 เหรียญเหมือนกันนะครับ แล้วก็นวะแก่ทองคำในสร้างเพียง 500 เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อมหาชนวนเนี่ยครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ที่ผมถืออยู่นะครับ ก็คือสร้าง 4,000 เหรียญนะครับ สร้างน้อยมากครับ รวมทุกเนื้อแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือ ประมาณ 5,000 กว่าเหรียญนะครับ ที่หลวงพ่อสร้างขึ้นมานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นเรียกว่ารุ่นเพชรกลับนะครับ แล้วก็ เช่าหาก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเหรียญที่สร้างน้อยแบบนี้ก็จะมีคนต้องการเยอะนะครับ พระที่หลวงพ่อสร้างนะครับ ก็ดีทุกรุ่นนะครับ ควรค่าแก่การไว้บูชานะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่านที่กำลังศึกษานะครับ เงินของท่านแท้พระท่านก็ต้องแท้นะครับผม ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม แล้วพบกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ผม Jack Expert สวัสดีครับ